สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและก็ทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มทอนคนเว้าคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด็กน้อยอ้วนเฮ็ดอีหยัง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง ส่งกะขาด หนำซ้ำยังมาลักน้ำมันอีก โอ้ย อ้วนนี่อ้วน เฮ้ย ลักมาหยังน้ำมันน่ะ โอ้ <laughs> โอ้ ผลมาลักน้ำมันรถแมคโคร เอา น้ำมันรถบ่พอว่าซั่นครับ กลับบ้านบ่ได้ เอาเปิดเอารถน้ำมันรถแมคโคร โอ้ย เอานะครับ เปิดบ่อดินใหม่ หินงามงามพี่น้อง เปิดบ่อดินใหม่ บ่แม่นบ่อดินดอก อันนี้สิขุดเป็นร่องบักพร้าวนะครับ แต่ว่าบ่อหินนี่ บอกได้เลยว่า พี่น้องเบิ่ง ลูกรังครับ โอ้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยทำการขอเจ้าของที่เพิ่นจักสามสี่เที่ยว พอได้เอาไปใส่หน้าบ้านครับพี่น้อง แล่นไกลเนี่ย ระหว่างระยะทางประมาณจัก 10 กิโล 10 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าก็ทนแล่นมาเอา เพราะว่าหินมันงาม เดี๋ยวไปใส่หน้าบ้านครับมันเละ แต่ว่ามาพ้อนี่ คนลักน้ำมันไปใส่รถดำก็บอกให้เอามาเอาหิน แต่ว่า <laughs> รถดำบ่ได้เติมน้ำมันมาครับ แถวนี้ก็บ่มีพร้อมอันนี้ บ่มีปั๊มน้ำมันนะครับ เอามาเบิ่งช่างเข็มเอารถไถดันอยู่พี้ เบิ่งหินครับ อะไรมันจะเม็ดสวยเม็ดงามขนาดนั้น โอ้ เบิ่งนี่ล่ะ เม็ดงามแฮงครับ น้อยๆ เม็ดน้อยๆ ถ้าเกินหินลูกรังหยัง สบาย คันเอาไปเฮ็ดถนนลูกรังงานซ่อมแซมเนี่ย โอ้ สุดยอดแฮงครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง มาตรฐานเลยล่ะ เปิดออก อู้ย แดงฮะ งามออนซอนครับพี่น้อง ออนซอนหลาย เบิ่งจารย์แปนตักขึ้นมา พาพี่น้องยืนเบิ่งหินงามๆ ครับ หายากครับ แถวๆ บ้านผมน่ะบ่มีเลยเด้หินแบบนี้ อันนี้ข้ามเขตครับพี่น้อง มานี่แหล้ว ศรีสะเกษนะครับ อันนี้ตอนนี้อยู่อำเภอเบญจลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ เอา โอ้ ออกซะนี่ก็ออกบ่ได้ อันนี้บ่แม่นงานเที่ยวนะครับพี่น้อง งานสิว่าเหมาก็บ่เชิงว่าเหมา รายวันแหน่บวกเหมาครับ <laughs> จักสิว่าจังไดนะครับ ราคาต่างซอยกัน ราคาต่างซอย เลือกเอาเนี่ย เลือกเอางามเด้อ เปิดหน้ามันออกซะก่อน แล้วก็เลือกเอางาม โอ้เด้ ว่าถ้าจะเอาเมือบ้านเจ้าของก็เปิดหน้าออกซะก่อนครับ เลือกเอางามมาเลยไป <laughs> เดี๋ยวบ่งามก็สิเอาไปใส่แล้วก็สิเละคือเก่านะครับ บ่มีหยังดอก จังซี่ละ เอา บ่แม่นคัดจากโรงโม่ครับ โอ้ ลมแฮง <laughs> ลมหลาย มาไกลอาจสิใส่หลายนิดหน่อยครับ เก็บออกสู่กันหน้าดินซุบบ่งาม แล้วก็เอาดินแดงๆ หินแดงๆ ไปกลับบ้าน เอ้า ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามหน่อยเด้อนะครับ อยู่ในช่องเฮานี่แหละ ตอนนี้ขอบคุณพี่น้อง 60,000 ซับนะครับ ช่องน้อยๆ นะครับ อุบลดั้มซิ่ง ทางหน้ายูทูบแล้วก็ทางเพจครับ ขอบคุณพี่น้องที่พี่น้องติดตามนะครับ <laughs> พอแล้วบ่ โอ้ ยังสิห้อยอีกอยู่ เออ ค่อยๆ มาได้อเข็มเอ้ย ยางสิไปทางอื่นเด้อ <laughs> โอ้ แม่นเข็มขับแม่ ไอ้รัดขับครับ ไปเกี่ยวเขามาแล้วมา ไอ้รัดขับ เอาละ เต็มกล่อง แมว โอ้ เบาเบาเบา ตาก่อน เอาไปบ่ทันฮอดไสอยู่ครับ ขึ้นไหนบ่ถึก โอ้ ถังน้ำมันข่อย ไปบ่แล้ว เบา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  โอ้ย ถังน้ำมันน่ะพะพื้นแล้ว ย่อกันเลย โอ้ย ห้อยน้ำอยู่นี่ เห็นบ่ นี่น้ำมันขัง ได้บ่ ได้บ่ อัน ถ้าบ่ได้ก็กดแขนเอาบุ้งกี๋ ย่อทางนี้เลย ย่อมุม ได้บ่ เร็วสิเบี้ยววะ ย่าน โอ้ สิเบี้ยววะนี่ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ย ไป ไป เบิ่งฮอยน้ำแน่ เบิ่งฮอยน้ำแน่ อันนี้ครับนี่ เบิ่งฮอยน้ำจักหน่อยนะครับ น้ำมันขังเพิ่งแห้งนี่ บ่ทันแห้งคักปานใด อ๋อ ของเอิ้นนี่ แต่มันแห้งๆ เฮาต้องเบิ่งนะครับ เบิ่งการขับรถต้องเบิ่งนิดหน่อย ติดเรียบร้อย เอ้า ไปแล้วครับ ไปแล้ว บ่เสียหายแฮงปานใด ไปฮอดไปล้างเอาใหม่ มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหา ทีมงาน หจก. เกียรติเจริญทรัพย์การโยธา พร้อมบริการพี่บริการน้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยากขุดโคกหนองนา อยากเซาะร่องมะพร้าว อยากขุดไฮ่ขุดนาขุดสาขุดหยังก็ตามแต่ครับ อัดกันแต่ขาดอันนี้เกิดได้เบิดครับ หรือว่าพี่น้องอยากใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ อยากให้เฮาไปบริการเกี่ยวข้าวพี่เกี่ยวข้าวน้อง เอ้า บอกได้นะครับ ระยะใกล้เคียง ไกลแฮงหลายกะ เอ้า ขออนุญาตกันไปบ่ได้ก็สิบอกพี่น้องว่าไปบ่ได้นะครับ <laughs> กันไปได้ก็ไปเบิดครับพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็โทรมาหานะครับ FC โทรมาหาว่าอยากให้ไปทางไกลๆ บางเทื่อก็ต้องคำนวณนำนะครับ บ่แม่นว่าผมบ่อยากไปเด้ ผมอยากไปนะครับ ผมอยากไปบ่อยากไปนะครับ เขาบอกว่าโทรมาแต่ภาคใต้ เอ้า จ่าเอก ผมอยากขุดสระว่าซั่น มาขุดให้แหน่ว่าซั่นว่า กว้าง 3 เมตร ยาว 3 เมตร เลิก 2 เมตร ไอ้ผมขนรถจากอุบลไปภาคใต้มันก็บ่คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ จักสิผมสิว่าจังใดนะครับ เอ้า ต้องเข้าใจนำแน่นะครับ <laughs> บ่แม่นว่าหยิ่ง บ่แม่นว่าหยังเลยพี่น้อง แต่ว่ามันไปบ่ได้นะครับ ไปขุด ค่าน้ำมันก็บ่พอครับ เอ้า มันพออยู่ได้นะครับ ระยะใกล้ๆ ก็พอได้กันอยู่จังซี่นะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังอกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับพี่น้องครับ เอ้า ไปแล้วนะครับ โชคดีมีชัยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ